ลมแรงมาก เฮ้ย หูไม่นึก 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 เฮ้ย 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 สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ผมเล็ก LK นะ ก็ทุกคนวันนี้นะ ผมเนี่ยจะเดินทางไปที่ถ้ำนะ ถ้ำกอลำอะทุกคน ก็ซึ่งถ้ำเนี้ยมันมีคนป่าเคยอาศัยอยู่ในถ้ำนี้นะ ก็ผมเนี่ยไม่ได้มานานละ แล้วก็ผมได้ยินจากเสือนะว่าเหมือนคนป่าเนี่ยจะโดนไอ้กอลัมตัวนั้นเนี่ยได้กินไปหมดแล้วนะ เพราะว่าคนป่าตรงนั้นเนี่ยมันมีเยอะมาก มันอาศัยอยู่ในถ้ำเนี่ยกันหลายคนเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่ากอลัมเนี่ยมันมากันกี่คนนะถึงได้เหมือนล้างเผ่าพันธุ์คนป่าไปเลยนะ วันนี้ผมก็เลยจะไปดูไอ้กอลัมตัวนั้นนะที่เสือเนี่ยได้บอกนะว่ามันเนี่ยอยู่ในถ้ำนะ ผมจะไปดูว่ามันเป็นอยู่ยังไงนะ ลองไปคุยกับมันดีๆก่อนนะทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางขึ้นไปหากอลัมก่อนนะ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็ขอฝากคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปดูไอ้กอลัมตัวนั้นกัน เพราะว่าไอ้คนป่าที่เคยสื่อสารกับน้องต้นกล้าได้เนี่ย เหมือนจะเสียชีวิตไปหมดละ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนดูด้วย ก็ถ้ำแห่งนี้ผมก็ไม่ได้ขึ้นมานานพอสมควร ประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าคนป่าเนี่ยอพยพไปไหนหรือเปล่า หรือโดนกอลัมตัวเนี้ยทำร้ายนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เหมือนจะจำทางไม่ค่อยได้ด้วย เพราะว่าไม่ได้ขึ้นมานานมาก โห แบบขึ้นยากมากเลยนะ เหมือนจะเจอนกด้วยนะ นู่นๆ ไป เดินขึ้นไปต่อดีกว่า ก็เสือบอกว่าให้ผมเนี่ยลองขึ้นมาดูไอ้ตัวนี้ดูนะ เพราะว่าไอ้กอลัมตัวเนี้ย ไม่รู้ว่ามันเนี่ยดีหรือไม่ดีนะ แต่บอกเลย เสือเนี่ยเจอมันกินคนป่าเนี่ยเละเลยนะ นี่ถึงแล้ว ตอนนี้คือ ถึงหน้าปากทางเข้าละ ก็ตรงนี้ต้องขึ้นเขาไกลๆเลยนะ นี่ โน่นนะทุกคน แล้วถ้ำเนี่ยบอกเลยสูงมาก ไป เดี๋ยวเดินทางขึ้นไปกันเลยดีกว่า โอเคนะ ก็ผมได้มาถึงแล้วนะทุกคน ก็มันจะดีหรือไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย เพราะว่าเสือมาเนี่ย เสือโดนทำร้ายหนักเลยนะบอกเลย ก็ผมเนี่ยจะลองเข้าไปดูมั้ง แต่ผมบอกเลยนะ ผมเนี่ยมีของหนักมาอยู่ ซึ่งมันเนี่ยน่าจะกลัวนะ ถ้ามันอยู่ในถ้ำด้วย ไป เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปดูกันเลย แต่ไม่กี่วันเนี่ยนะ เสือเนี่ยได้จัดการมันเนี่ยหนักอยู่พอสมควรเหมือนกัน แล้วบอกเลย ถ้ำเนี่ยโคตรเย็น เย็นมาก เฮ้ย มีอะไรขยับไม่รู้ว่าด้านในอ่ะ ไอ้กอลัม ไอ้เจ้ากอลัม ตะโกนเรียกเลยนะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ส่วนไหนของถ้ำ เพราะถ้ำเนี่ยผมเคยเข้าไปแล้วนะ ลึกมากเลย เมื่อกี้เหมือนว่านกเนี่ยจะเต็มต้นเลยนะ ไป ลุยกันต่อ เหมือนจะเป็นลูกไทรนะ น่าเป็นลูกไทรสุกอะนกเต็มต้นเลย จากที่ผมดูคลิปนะ เหมือนมันจะอยู่ข้างในนี้หรือเปล่า ไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าไปไหน เฮ้ย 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 เสียงมันมาจากไหนวะ เฮ้ย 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 อยู่นู่น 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 มันเอาอะไรปาใส่ผมไม่รู้นะ เต็มไปหมดเลย เฮ้ย ใจเย็น ตัวเดียวกันเลยนะ ที่เสือได้ยิงกับหนังสติ๊กไปนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย หิวเปล่า หิวเปล่า
มึงทำอะไร
เฮ้ย มันพูดไทยได้ด้วยเหรอวะ
ทำอะไร
คุยดีๆ คุยดี
มาเลย
หิวเปล่า หิวเปล่า หิวเปล่า
มาเลย
เฮ้ย มันพูดไทยได้ด้วยนะ ผมเพิ่งรู้เนี่ย แล้วมันเนี่ยอยู่ในถ้ำนะ ผมว่าเมื่อกี้ที่ผมเนี่ยตะโกนเรียกมันเนี่ย มันน่าจะวิ่งออกมานะ มันคิดว่าเสือหรือเปล่า เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาระเบิดลูกบอลนะ ปาใส่มันเลยนะนี่ทุกคน ปาใส่มัน เฮ้ย
มาเลย
อะไร อะไร
มาเลย
ค่อยๆ คุยกัน มาดี มาดี ไปไหนแล้ววะ
มาเลย มาเลย
อยู่ตรงไหนวะ ออกมาหน่อย ออกมาหน่อย
มาเลย
ออกมา
มาเลย
จุดไล่เลยดีกว่าทุกคน
มาเลย
เฮ้ย เหมือนจะไม่แตกนะ ยกง่ายแบบนี้ มีอีกลูกหนึ่ง มันหนีไปไหนไม่รู้ เหมือนมันจะรู้นะ เฮ้ย เฮ้ย จุดอัดเข้าไปเลยนะ ลมแรงมาก เฮ้ย หูมันอื้อ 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 เฮ้ย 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 โคตรดังอะ แบบ หูมันเนี่ยอื้อหมดเลย มันตกใจมากเลย ไปไหนแล้วไม่รู้ มันร้องใหญ่เลยอะ อะไรวะ แบบ มันน่าจะหูอื้อหนักเลยอะ เฮ้ย ลงมา เฮ้ย เหมือนมันจะร้องไห้ด้วยอะ เหมือนจะร้องไห้นะทุกคน ไปไหนไม่รู้ เฮ้ย นู่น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  อยู่ด้านบนนะ อยู่ด้านบน อยู่ด้านบน ไปไหนแล้วอะ เข้าถ้ำไปแล้วหรือเปล่า ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เจ้ากอลัม ออกมา เฮ้ย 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 อยู่นู่น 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 ลงมา ลงมา เหมือนมันจะไม่กล้าลงมานะ แต่บอกเลยดูดิ แบบกระจายเลยนะเมื่อกี้ มันเนี่ยร้องมันน่าโดน เศษหรือเปล่า มันน่าโดนเศษระเบิดอัดใส่นะมันเลยเจ็บร้องขึ้นไปร้องข้างบนนู่น เดี๋ยวผมเนี่ยจะรอให้มันเดินลงมาก่อนนะ เพราะว่า มันจะไม่กล้าลงมาเลยมันโดนระเบิดลูกเดียวนะ มันเนี่ยกลัวไปเลยอะ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวกันแน่ไอตัวกระล่ำเนี่ย นี่นะแต่ที่เสือเห็นเนี่ยมันจะอยู่ในรูนี้ด้วย ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่า คือว่า มันเนี่ยโดนลูกเดียวเนี่ยมันกลัวเลยนะ มันกลัวเลยอ่ะมันขึ้นไปแบบไปนั่งตัวหดเลยนะอยู่ด้านบนแล้วไม่ไปไหนเลย ทุกคนเจอเงาปะ นั่นนะเหมือนมันเนี่ยกำลังจะลงมานะ เจอไหม เงามันดิ้นอยู่ตรงนี้ ลงมาละลงมาละลงมาละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวจุดอีกนะ ผมเนี่ยจะเอาลูกเนี่ยโยนหลอกมัน เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาระเบิดลูกเนี่ย โยนหลอกไปนะเพราะว่ามันเนี่ยน่าจะไม่รู้ แกล้งจุดก่อนทุกคน ชนวนมันสั้นเกินนะผมเนี่ยไม่กล้านะ เฮ้ยเอา เฮ้ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว ไม่รู้ว่าข้างบนเนี่ยมีถ้ำหรือเปล่า ไปเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปดูเลย โอ๊ยขึ้นยากมาก มันน่าจะเข้าตรงนี้ไปแล้วนะ มันน่าจะเข้าข้างในนี้ไปแล้ว ไม่รู้ว่าถ้ำในเนี้ยน่าลึกอยู่นะ ดูทรง แล้วดูทุกคนข้างบนก็มีทางขึ้นอีก น่าจะมีหลายทางอะ่ะ มันน่าจะยึดถ้ำเนี้ยเป็นของมันคนเดียวแล้วนะ แรกๆเนี่ยผมจะเจอคนป่าเนี่ย 2-3 คนเลยนะ แต่รอบเนี้ยคือมาไม่มีใครเลย น่าจะหายไปหมดแล้วล่ะ คือว่าผมเอาระเบิดลูกบอลมาเนี่ยคือได้ผลนะ เห็นได้ชัดเลยว่ามันเนี่ยกลัวมาก มันกลัวแบบเสียงดังนะ ไปไหนแล้วไม่รู้น่าจะเข้าไปแล้วอะ ไปไหนแล้วไม่รู้นะ เขาทำไปแล้วล่ะผมว่า เข้ายากมากเลยนะผมเคยเข้ากับแดงรอบหนึ่ง เนี่ย ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าทุกคนดูต้นไม้เนี่ยเป็นสีทองเลยนะ เจ้ากระลำ ไอ้กระลำ มีรูหลายรูนะต้องดูดีๆ เฮ้ยเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างในไม่รู้นะ นู่นนะ ฝั่งนู่นนะ เหมือนจะไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ ไม่มีใครนะ โอเค เหมือนมันน่าจะกลัวแล้วก็ หนีออกไปด้านนอกแล้วล่ะผมว่า ไม่ก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนนั่นแหละ ไม่กล้าออกมาเลยนะ แรกๆเนี่ยเหมือนมันจะเข้ามาทำร้ายผมด้วย แต่คือมันได้ยินเสียงระเบิดไง มันเลยวิ่งหนีแบบว่าไม่คิดชีวิตเลยนะ แรกๆเสือบอกว่ามันเนี่ยไม่ทำร้ายอะไรเสือนะ แต่อยู่ดีเป็นไรไม่รู้อ่ะอยู่ดีก็ทำร้ายเสือนะ เสือเนี่ยยังเอาข้าวอะไรมาให้กินอยู่เลย ถ้ำเนี่ยก็ซับซ้อนมากผมไม่เคยเข้าไปถึงจุดข้างในเลย เดี๋ยว ไปไหนแล้ว เดี๋ยวต้องออกจากถ้ำดีกว่าทุกคน โอเคนะทุกคนผมเนี่ยได้ นั่งเฝ้ารอไอ้กอลัมเนี่ยออกมาอีกครั้งเนี่ย แบบว่านานเหมือนกันนะ แต่เหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่ออกมาเลย ดูดิ ผมเนี่ยได้รอแบบประมาณ2 ชั่วโมงอะได้ยินเสียงมันอยู่ด้านในเหมือนว่ามันกินอะไรอยู่ด้านในไม่รู้ว่าดังกึบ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 อยู่ด้านในนะ แต่ผมเนี่ยคือรอมันออกมาแต่มันเนี่ยเหมือนว่าจะรู้นะ เหมือนว่าผมเนี่ยนั่งรอมันอยู่ ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ย จะเดินทางกลับดีกว่า เพราะว่าถ้ารอมันออกมาเนี่ยอีกนานเลย เดี๋ยวรอบเนี้ยให้เสือมาจัดการเอานะ เพราะว่าผมเนี่ยต้องเดินทางกลับแล้วล่ะ ดู นู่นนะถ้ำที่มันอยู่ด้านบน ส่วนมากมันจะอยู่ด้านบนนู่นนะ โอเคทุกคนผมเนี่ยก็ขอตัวกลับก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลย